หายเป็นอัศจรรย์นะลูก หายนะ หายนะลูก หายนะ หายนะ บอกหมดกรรมหมดเวรนะ อาบุญมาฝากถ้าบุญลูกเป็นหมาชาติสุดท้าย แม่หมาเป็นห่วง แม่หมาเป็นห่วงลูก เป็นห่วงลูกไม่สบาย อืม เอาบุญมาฝากทั้งคู่เลยลูก เป็นหมาชาติสุดท้ายลูก หายเนาะ หมดกรรมหมดเวรลูก เอาบุญมาฝากทุกบุญนะ เป็นหมาชาติสุดท้าย หืม หายเป็นอัศจรรย์นะลูก หายนะ พี่น้องมาดู อืม ตัวนี้เหมือนแฝดมันเลย เหมือนแฝดตัวเล็กเลย อ่ะ อ่ะ หายหายลูกหายหาย ไม่ได้กินอะไรเลยนะเนี่ย มันไม่รับอาหารแล้ว หายลูกหายหมดกรรมหมดเวรนะ กินน้ำไป ไปกินน้ำไปลูกไป ไปกินน้ำไป ไปกินน้ำไปลูกไป กินน้ำไหวไหม ฮะ ฮะ มันสำลอกออกกัน ไหวไหมลูกไหวไหมบุญมาฝากทุกบุญนะลูกเป็นหมาชาติสุดท้ายไหวไหม แอบแอบเออไม่จับไม่จับ มาสิหมด หมดกรรมหมดเวรนะบุญมาฝากทุกบุญเป็นหมาชาติสุดท้าย ไหวไหมลูกไหวไหม ให้กินยาให้กินยาไปแล้ว เขาสำรอกออกมา ไหวไหม บุญมาฝากทุกบุญนะลูกเป็นหมาชาติสุดท้าย จับกินยานี่ยากมากเลย เดี๋ยวกินเข้าไป อ่าหมดกรรมหมดเวร อืม มีอยู่สี่ตัว มีอยู่สี่ตัว อันนี้แม่หมา ไปซุก ซุกอยู่ใต้ต้นกล้วยนู้น